ไปต่อกันที่หาดไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างในที่สาธารณะ หลังจากที่มีข้อร้องเรียนแล้วก็มีการเข้าไปตรวจสอบ มีการทำหนังสือแจ้งนะคะ ให้แต่ละร้านเนี่ยรื้อถอนเอาเอง แต่ก็ไม่มีการดำเนินการใดๆ เบื้องต้นก็ทำได้เพียงแค่ให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปเก็บรวบรวมข้อมูล ก่อนที่จะนำเข้าคณะกรรมการจัดระเบียบ ชายหาดของอำเภอถลางเพื่อพิจารณาดำเนินการทางกฎหมายค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ที่ดินและตัวแทนอีกหลายหน่วยงานลงพื้นที่หาดไม้ขาวโซนติดกับโรงแรมชื่อดังเพื่อตรวจสอบการบุกรุกก่อสร้างร้านค้ารวมถึงสิ่งปลูกสร้างบนที่สาธารณะนะคะตรงนั้นอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว ก่อนหน้านี้ได้มีการแจ้งให้กับผู้บุกรุกทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างไปแล้วตามขั้นตอนค่ะแต่ว่าปรากฏว่ายังไม่มีการดำเนินการใดๆก็จะทำการรังวัดแนวเขตให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของพื้นที่ว่าอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานใดบ้างเตรียมดำเนินการรื้อถอนต่อไป กลุ่มชาวบ้านที่เป็นเจ้าของร้านค้าร้านอาหารและวิสาหกิจชุมชนหมอนวดบริเวณดังกล่าวก็มารวมตัวกันขอเจรจากับเจ้าหน้าที่รัฐและไม่ยินยอมให้มีการรื้อถอนอ้างว่ามีการทำกินมาเป็นเวลานานและมีการยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองซึ่งอยู่ในขั้นตอนการพิจารณารวมทั้งต้องการให้มีการรังวัดแนวเขตให้ชัดเจนว่าเป็นอย่างไรชาวบ้านพร้อมที่จะปฏิบัติตามและดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายของแต่ละหน่วยงาน นายทิติกันทิติพฤทธิกุลสสเขต3ภูเก็ตในฐานะกรรมาธิการที่ดินธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรก็เข้าร่วมสังเกตการณ์ในการลงพื้นที่ครั้งนี้และร่วมไปหาข้อยุติโดยทางตัวแทนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตบอกว่าในเบื้องต้นทางตัวแทนป่าไม้ภูเก็ตขอเก็บข้อมูลร้านค้าต่างๆทั้งหมดส่งให้กับคณะกรรมการจัดระเบียบชายหาดอำเภอถลางไปประกอบการพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
นะครับกรมน.ก็จะรวบรวมปัญหานะครับไปรายงานนะครับด้านความมั่นคงของประชาชนในพื้นที่นะครับว่าเรามาดูแล้วนะครับตามที่มีเรื่องร้องเรียนมานะครับเพื่อจะร่วมกันแก้ปัญหานะครับให้ประชาชนในพื้นที่แล้วก็หน่วยงานนะครับว่าปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็หาจุด ผ่อนสั้นผ่อนยาวหรือตามที่ประชาชน จะได้แก้ไขปัญหานะครับที่ดินทำกินมีอาชีพในส่วนหนึ่งของข้าราชการที่รับผิดชอบก็ได้ปลอดภัยไม่ละเว้นหน้าที่นะครับ
ตัวแทนร้านค้าก็บอกว่าได้ทำมาหากินอยู่ในบริเวณนี้มากว่า 10 ปี ตอนนี้อยู่ระหว่างยื่นอุทธรณ์กับศาลปกครองก็เลยอยากให้ทางเจ้าหน้าที่รังวัดแนวเขตให้ชัดเจนก่อนขณะเดียวกันก็ขอรอคำสั่งของศาลปกครองด้วยว่าจะพิจารณาอย่างไรพร้อมจะปฏิบัติตามหากมีคำพิพากษาให้มีการรื้อถอนซึ่งถ้ามีคำพิพากษาให้รื้อถอนก็พร้อมจะดำเนินการเองนะคะร้านค้าที่ได้รับผลกระทบนั้นมีประมาณ15ร้านค่ะ
แต่ตอนนี้ผมขอให้เจ้าหน้าที่คือระงับการรื้อถอนก่อน และก็ได้ชี้แนะรังวัดที่ให้มันถูกต้องตามในรูปแบบไหน พอหลังจากนั้นเนี่ยผมต้องรอคำสั่งของศาลปกครองโดยที่ว่าผมก็ จะโน้มรับคำสั่งของศาลปกครองว่าในหนังสือฉบับนี้ตามที่ว่าผมร้องขอจากศาลปกครอง ถ้าศาลวิจัยออกมาแล้วไต่สวนบอกมาแล้วว่า หนังสือฉบับนี้คือนายสมบูรณ์ปทุมเนี้ย ให้รื้อถอนตามที่ศาลดังกล่าวว่าให้รื้อถอนในภายในกี่วันดังกล่าวนี้ผมก็ต้องจำยอมโค้งต่อหน้าศาลว่าผมได้ยอมรื้อถอนด้วยตัวผมเอง
นายธิติกัน ทิติพฤทธิกุล สสเขต 3 ภูเก็ตในฐานะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะระบุว่าในประเทศไทยเนี่ยมีที่ดินสาธารณะและที่ดินของรัฐค่อนข้างมากหน่วยงานรัฐยอมรับว่ามีกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลไม่เพียงพอส่วนที่เป็นของภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวชายหาดสาธารณะก็จะมีชาวบ้านเข้ามาทำมาหากินค้าขายตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันแม้ว่าที่ดินของรัฐไม่ควรมีใครจับจองแต่หน่วยงานของรัฐสามารถเข้ามาจัดระเบียบให้กับผู้ค้าที่ต้องการเข้ามาค้าขายได้โดยเฉพาะกลุ่มที่มีอยู่เดิมเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้และไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ยังสามารถจัดเก็บภาษีได้ด้วยค่ะ